สวัสดีครับ เมนูวันนี้มาเยียะของกิ๋นเล่นครับผม หนังไก่ทอดครับ นี่ทอดแล้วเป๋นบางส่วนครับ กิ๋นบ่ดายครับ บ่ต้องกับหยังครับเนาะ กับข้าวก็ลำครับ อันนี้ทอดแล้ว หนังไก่ครับผม เดี๋ยวผ่อรูปร่างจะเป๋นจะใดครับ มันจะเหมือนเปิ้นก่อครับ มันจะเหมือนแคบไก่เปิ้นก่อเนาะ เดี๋ยวคอยมาดูครับผม อันนี้ก่ำลังทอดครับ นี่ อันนี้เป๋นหม้อตี้ลองทอดผ่อครับ อุ้ย แตก <laughs> อันนี้มันเริ่มแตกแล้วครับ ไปบ่ดีอยู่ใก้นะครับ น้ำมันนี่แตกอย่างไก๋ละ เอาละ เริ่มแตกแล้วครับผม ครับ ช่วงตี้มันแตกครับ บ่ดีไปอยู่ใก้นะครับ น้ำมันมันสะเด็นใส่อย่างแฮงละ อันนี้ใก้จะแตกแล้วครับ ครับ ลองมาจิ้มดูครับ พอมันจะพอได้ก่อครับ ความกรอบก็พอได้อยู่ครับ นี่เป๋นทอดครั้งแรกครับ แต่มันบ่ได้ใส่แป้งครับเนาะ เฮาบ่ต้องใส่แป้งครับ นี่ก็ใก้จะได้แล้วครับผม นี่ครับ เดี๋ยวเฮาตักใส่เลยเนาะ ได้มาแล้วครับ เอามายัดน้ำมันล้อมมันเย็นแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวทอดต่อครับผม เต็มเขียงนะครับ ก็จะได้อย่างน้อย ครับ แคบไก่หม้อตี้สามลงไปครับ โอ้ ได้น้ำมันเพิ่มมาแหมครับ อย่างคือ